นัดจะแอบตามแฟนเนี่ยขึ้นรถไปไหนทำอะไรนะจะลงไปหมด
ร้องช่วยฟังฉันหน่อย และก่อนที่จะ
ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวบอกนะครับ ได้ครับผม
เฮ้ยเชี่ย เจอพี่บอสแล้ว คือวันนี้นัดจะแอบขึ้นรถนะครับโดยที่ไม่บอกพี่บอสว่าเราจะไปด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนเลยว่าพี่บอสเนี่ย
ไปไหนทำอะไรกับใครยังไงที่ไหนไม่บอกนัดสักคำหนึ่งเออมัน
แบบมันเป็นเรื่องปกติเหรอเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ควรต้องบอกจะไม่แจ้งไม่อะไรเงี้ยไม่ว่าหรอกแต่คือแบบต้องบอกกันหน่อยแต่นี่ก็คือไม่บอกเลยนั่นก็รู้สึกว่าเออทำแบบนี้มันไม่ได้ป่ะนัดจะแอบตามแฟนเนี่ยขึ้นรถไปไหนทำอะไรนัดจะลงไปหมดจะทำให้พี่บอสไม่รู้เลยว่านัดเนี่ยมากับพี่บอสนะครับคือเอาง่ายๆวันนี้ทั้งวันนะทุกคนจะไม่ให้พี่บอสรู้เด็ดขาดว่านัดแอบมาด้วยโอเคไหมคือตอนนี้นัดก็ต้องแบบเลิ่กลั่กนิดนึงเพราะว่าก็พี่บอสจะขึ้นรถมาแล้วจะเห็นทุกคน มาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็ว
ไม่ไหวแต่เพื่อใจตัวเองก็คงไม่ได้ ฉันรักใครมันก็ไม่ได้บอกขอร้องช่วยฟังฉันหน่อย และก่อนที่จะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม อ๋อ ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวบอกนะครับ ได้ครับผมโอเคครับ สักเย็นๆนะครับผมตอนนี้กำลังขับรถอยู่เลย โอเคครับครับครับแค่นี้นะครับ
เมื่อกี้นั้นเวียนหัวมากอะมากแบบมากมากเลยคือเรานั่งข้างหลังตรงเนี้ยแอบมาตลอดแล้วเราก็แบบ อากาศก็ไม่มีหายใจเพราะว่าพี่บอสไม่ได้เปิดแอร์ข้างหลังไงปกติรถคันนี้ถ้ามีคนอยู่ข้างหลังมันจะเปิดแอร์ไงตอนนี้มันไม่มีก็เลยปิดไว้แล้วคือแบบร้อนมาก แต่บ้าไปแล้วพี่บอสไปไหนไม่ทันแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรารีบลงไปก่อน เที่ยอยู่ไหนแล้ววะเฮ้ยไปไหนแล้ววะ โทรตามเอ้ย โทรหาเลยดีกว่า ไม่รู้อยู่ไหนชั้นไหนอีก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไง
อ่า
อะไรอ่ะ
ป่าอะไรนะ
อยู่ไหนเนี่ย
โยอันหนึ่งนะ อ่า อยู่ห้องน้ำ ทำไมเหรอ
เปล่า โทรมาทำไม
ก็เธออยู่ไหนอะ
ถึงห้างแล้ว
ถึงห้างห้างอะไร
เอ้า ก็ไอคอนไง
แล้ว
ไอคอนสยาม
แล้วอยู่แล้วอยู่ไอคอนชั้นไหนตรงไหนอะเอ้ย
ถามทำไมอ่ะ
อ๋อเขา
จี
เขาแค่อยากรู้ว่าในไอคอนน่ะมันมีกี่ชั้นเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ไปไง
โอ๊ยจะไปรู้ไหมเนี่ยมีกี่ชั้นอ่ะ
แล้วอยู่ชั้น G ทำไมอ่ะ
เอ้าว่าหาอะไรกินตอนนี้หิว
โอเคชั้น G เหรอแล้วชั้น G มีอะไรกินบ้างอ่ะตรงนั้นมีอะไรกินบ้าง
ไหนเปิดกล้องนี้
ฮะ
เปิดกล้องหน่อย
อ๋อแป๊บนึงเขาเข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำไหนอ่ะก็เปิดได้ห้องน้ำ
แป๊บนึงนะห้องน้ำมันแล้วแล้วคนมันเยอะเขาเกรงใจคนอื่นแป๊บนึงนะคนเยอะเกรงใจมากแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เกรงใจได้ที่ไหนอะฮะแล้วบอกอยู่บ้าน
ไม่อ๋อพอดีเขานัดกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกไง
เอาไม่เห็นบอกก่อนเลย
นี่เห็นไหม เนี่ยเขา
ไหนเพื่อนไหนเพื่อนเจอหน้าเพื่อนดิ
เพื่อนเหรอไม่ใช่อ๋อเข้าห้องน้ำไงเราจะเจอเพื่อนจะมาอยู่ได้ไงอยู่ห้องน้ำบ้าไปเนี่ย
เออแค่นั้นแหละกินข้าวหาอะไรกินก่อน
แต่ไปนึงมานึงมานึงมานึงขอดูหน่อยดีว่าเธออยู่ไอคอนจริงหรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าเธอไปไอคอนจริงหรือเปล่าวะดิ อ๋อเออว่าที่มันเป็นตลาดใช่ไหมแล้วเราจะไปกินนั่งกินตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่าหาร้านก่อนอ่ะตอนนี้คนเยอะแค่นั้นแหละ
ทุกคนคือนัทอะโทรไปถามพี่บอสมาเมื่อกี้นะครับว่าเอออ่าเธอกินอะไรหรอเขาจะได้สั่งด้วยอะไรเงี้ยสรุปพี่บอสบอกว่าเขาอะย้ายขึ้นไปกินข้างบนเพราะว่าข้างล่างคนมันเยอะมากแต่นัทงงข้างบนก็คนเยอะนะมีรักลมคมในและมีรักลมคมในและเออเริ่มจะเป็นเรื่องที่แปลกๆแล้วพี่บอสเนี่ย แต่ว่าตอนนี้นั่งกินร้านไหนเดี๋ยวนัทขอเดินหาอีกแป๊บนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าต้องเดินแบบ เงียบๆนิ่งๆหน่อยก็ไม่ว่าจะเห็นเหลือเกิน ดูสิ เจอพี่บอสแล้ว เขาได้ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวนัดหามุมแอบถ่ายก่อนนะทุกคนจะได้รู้ว่านั่งกินกับใครทุกคนว่านั่งแอบตรงไหนนะให้ดูนี่สถานที่ เอาจริงนะคือทำตัวมีพิรุธมากอ่ะคือถ้าใครเห็นนะเอาจริงตอนนี้คือคนรอบข้างพนักงานเริ่มมองเริ่มมองมองแล้วแล้วว่าเอ๊ะคนนี้แปลกประหลาดแล้วตำรวจมาทุกคนตำรวจ ไม่เห็นมีใครมากินกับพี่บอสเลย นั่งกินคนเดียวนะ นัดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละคงหิวข้าวมานั่งกินข้าวแล้วก็คงไม่มีอะไรเนาะอ่าตอนนี้ก็คือคงได้ดูพี่บอสกินไปก่อน เพราะว่าหิวมากอ่ะทุกคนเอาจริงนะ ตอนนี้นัดก็โคตรหิวเลยหิวมากๆด้วยแต่ ถ้าเราแอบไปหาอะไรกินก่อน ได้ไหม คือร้านอาหารเยอะแยะมากเลยตอนนี้เอ้ยแต่ก็ไม่ได้ดิเดี๋ยวพี่บอสหายไประหว่างที่เราแอบไปกินน่ะมันก็ไม่ทันเอาแล้วเผลอๆถ้าพี่บอสขึ้นรถเราก็ซวยเลยเอาจริงทุกคนอันนี้คือสิ่งที่นัทไม่อยากให้เกิดขึ้นคือถ้านัดกลับไปหลังพี่บอสแล้วพี่บอสกลับไปก่อนน่ะอันนี้ซวยหนักมากนัดจะกลับบ้านยากมากๆคือตรงนี้มันไกลจากบ้านมากๆเลยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เจ๊ เฮ้ย เฮ้ยลงบันไดไปแล้วลงบันไดไปแล้วเอาจริงอันนี้ถ่ายยากมากทุกคนขอโทษด้วยที่แบบมันสั่นไปหมดเลยเพราะเราต้องแบบแอบถ่ายคนเรายังตามอยู่นะเราจะไม่ให้พลาดแล้วครั้งนี้เราจะตามตลอดแล้ว เพราะเราจะได้รู้ว่าทำอะไรต่อจากนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว เห็นไหม นี่ ซื้อน้ำไฟไทเกอร์ ซื้อชานมอยู่จริงคลิปนี้คือนะดูแบบเป็นสายลับมากเลย ครับ อ๋อแฟนเนี่ย
คิดว่าดารา ตาเขานะ พี่ก็คิดว่าดารา
อ๋อครับผมคือเราแบบเรารับล่อๆมากจนแบบนึกว่าเราตามดาราอะไรอย่างนี้ ไปไหนแล้ว เดินกินชานมสบายใจ เราไม่เดินต่อได้เอาตาย ตายเราไม่เดินต่อ โอเคว้ายดีนะทุกคนเมื่อกี้พี่บอสหยุดตรงถังขยะเนี่ย เฮ้ยงั้นว่าน่าจะใกล้กลับแล้วหรือเปล่า เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนัดกลับก่อน ไปคนละทางเลย ทุกคนเดี๋ยวนัดไปรอที่รถก่อนนะครับเดี๋ยวไปแอบที่รถแล้วก็เดี๋ยวเราตามต่อว่าบอสไปไหนเนาะโอเคไหมทุกคน ไปทุกคนเรากลับมาที่รถแล้วเดี๋ยวเราแอบต่อเพราะว่าเมื่อกี้คือเหนื่อยมากเดินตามแต่พี่บอสก็ไม่เห็นทำอะไรไม่ได้เจอใครด้วยแสดงว่าไม่ได้นัดที่นี่ตอนนี้หน้ามืดหน้าดำมากก็ต้องยอมทุกคนมันไม่มีแสงน้อยทำไง เออ เฮ้ยพี่บอสมาทุกคนนน เห็นไหม จะไปไหนต่อเนี่ยแอบก่อน เฮ้ยมันจะ เฮ้ยมันจะก่อนเฮ้ย อะไร อะไร เออ
เดี๋ยว ตามมาเหรอ
มาใช่ไงแล้วเธอมาได้ไงเนี่ย
เอาจริงๆแป๊บนึงมาตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่บ้านน่ะ
เธอดีดีแล้วแอบอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
อ๋ออยู่ตรงอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
หา
อยู่ตรงนี้
มันนั่งได้ไงตรงนี้
ก็นั่งแบบนี้แหละไม่เห็นเลย เนี่ยนั่งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยโอ้เดี๋ยวเนี่ยแคบๆเนี่ยมันไม่ทันรู้เลยจะไปไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวว่า เอามาคุยเอามาเคลียร์กันดิ น่าจะลำบากแล้วดู
ดึงไปก่อนไม่ไหวดูดิตัวติดนะเอาแต่ว่าเมื่อกี้ทำไมเธอไม่เห็นเข้าข้างหน้าเธอเปิดประตูแล้วอ่ะ
ดูด้วย
ไหน
ดู
โอ้ย
แค่ลงก็ลำบากแล้วเข้าไงก่อน
โอ้
แค่ขนาดนี้ก็เลยว่าจะเข้าข้างหลังไปประตูข้างหน้าแทน
ย แล้วไม่รู้แอบนัดใครหรือเปล่าเห็นโทรคุยโทรศัพท์ด้วย
ไม่มีเขาจะไปคลินิกเธอเขาโทรมา confirm
ฮะ คลินิกอะไร
ทำหน้าเขาก็ไม่อยากให้เธอมาเพราะว่าถ้าเขาไปคลินิกเธอรอนานไงอะถ้ารอนานเธอก็ชอบบ่นนะว่าเออพาเขามาทำไมเนี่ยรอนานเขาก็เลยแบบเออไม่พาเธอมาดีกว่าเลยมาคนเดียว
ไปคลินิกเหรอ
เออไปคลินิก
ทำหน้าเหรอ งั้นขึ้นรถ
ทำไม
จะไปทำ
นั่งรถเมล์กลับบ้าน
ไม่จะไปทำและเขาก็จะทำด้วยเร็วๆไปขึ้นรถเลย
อะไรวะเนี่ย
One hour later.
ตามมาทำไมเนี่ยฮะต้องเปลืองเงินอีกหืม
เอา ลีเลยเหมือนเขาจะรู้เลยว่าเธอต้องมาทำหน้าเขาก็เลยอยากมาทำด้วยงั้นรีบไปเร็วไหนเธอมาทำที่ไหนเนี่ย
ไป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  เร็ว ที่นี่ด็อกเตอร์โท้นี่
โอ ดรโทนี่อุ้ยเคยได้ยินอยู่นะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขาเลยเนี่ยที่ได้มาดรโทนี่เนี่ยคือเขาแบบเห็นแต่ใน Facebook เห็นแต่ใน ไอ จี เงี้ยเยอะมากเลยแต่ไม่เคยมาเพราะเธอไม่ยอมพามาตอนนั้นเนี่ยพูดจริง
โอ้ย
มีของดีพามาของดีก็ไม่ยอมพามาสักที
ก็นี่ไงพามาแล้วนี่ไงฮะ
งั้นเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นหน่อยเมื่อกี้ก็เห็นว่ามันมีเป็นอะไรนะ อ๋อนี่เป็นโบท็อกนี่ไงว่าแล้ว
อ๋อโบท็อก ฟิลเลอร์
ตรงนี้คือของเธอหมดเลยแน่เลย
ไม่จริงไม่จริงละเพราะว่าที่นี่เขาเด่นเรื่องโบท็อกฟิลเลอร์มาก
โอ้ดรโทนี่คือได้รางวัลเพียบเลยอะโอ้โหแสดงว่าการันตีแบบมาตรฐานดีแน่นอน
เอาการันตีแน่นอนไม่งั้นเขาไม่มาหรอก
เนาะเพราะว่าเวลาเราจะเลือกคลินิกเนี่ยต้องเลือกให้ดีที่สุดนะ
ใช่แล้ว
ไม่งั้นแบบไม่ได้นะไปรีบไปหาคุณหมอดีกว่า เขาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกทำวันนี้ Pico Plus เกี่ยวกับเรื่องของหลุมสิวรอยสิวอันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบว่ากวนใจมานานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเรามาจัดการให้คุณหมอแบบเคลียร์รอยสิวหลุมสิวให้หมดดีกว่า
พิโค พาส เคลียร์ทางหน้าเลยอะ
เฮ้ยแรงนะเพราะมันเป็นทางหน้าเหรอ
เอา หน้าเธอต้องแบบยิงประมาณล้านจุดได้อะ
งอน
จริงๆเอา
ไม่คุยเลยเหรอ มีน้อย
<laughs> น้อยน้อยที่จะไม่ขึ้น
นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับนัทก็ทำ Pico Plus เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าคือแดงฉ่ำเลยบอกคุณหมอเลยว่าเอาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเมื่อกี้
ก็คือ ไม่ได้ทำหรอกฮะมาแจ้งคิวไปทำแล้วต้องมานั่งรอ
<laughs> เอา ก็ ไม่ใช่เธอหน้าดีแล้วเธอจะทำอะไรอีกเอาที่เหลือให้เขาทำเถอะเพราะว่าดูดิ
เฮ้ยแต่รู้สึกว่านี่ครั้งแรกดีขึ้นจริงๆนะเนี่ย
<laughs> ยังไม่ทันตรงไหนเลยวันนี้
ไม่มันหลังทำทันทีไง
อ๋อ มันก็อ่ามีอาการแดงๆแบบนี้แหละ แต่ว่าคุณหมอก็บอกวิธีรักษาเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้ว ก็ใครนะครับที่สนใจอยากจะทำเหมือนนัทนะครับ ก็มาได้เลยครับที่ดรโทนี่คลินิกนะครับผม มาง่ายสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วทุกคนนะครับถ้ามาก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง BNT BozzNuster นะครับผมจะมีส่วนลดพิเศษให้กับทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย